เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมหม้อไฟแห่งความสุขกันนะฮะซึ่งก็เกมนี้เนี่ยออกมาได้หลายวันแล้วแหละเป็นสัปดาห์แล้วนะครับคนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะเล่นกันไปจนเยอะแล้วแหละจริงๆผมอาจจะไม่ได้ cast นะครับกะจะเล่นแบบขำๆนะแต่ก็มีน้องๆหลายคนขอให้ทำนะครับแล้วก็ให้สอนวิธีเล่นหน่อยแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับอ่าวันนี้เนี่ยผมเลยจะมาสอนนะครับวิธีเล่นแบบเข้าใจง่ายที่สุดรวมถึงพวกระบบต่างๆตั้งแต่เริ่มเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยที่เล่นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าใครที่เล่นไปไกลแล้วนะครับหรือว่ารู้ระบบทั้งหมดจนเข้าใจทุกอย่างแล้วเนี่ยปิดไปเลยก็ได้นะครับเพราะอันนี้เนี่ยผมจะสอนและแนะนำระบบต่างๆที่หลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับรวมไปถึงผู้เล่นใหม่ด้วยเกมนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเกมเปิดร้าน shabu หม้อไฟนั่นเองก็มีแค่หลักๆคือจ้างพวกพนักงานนะครับรับลูกค้าเสิร์ฟล้างจานทำอาหารนู่นนี่นั่นนะครับปกติทั่วไปตกแต่งร้านนะครับที่สำคัญเลยคือดูโฆษณานั่นเองนะครับตรงนี้ฮะมันเป็นเกมดูโฆษณากึ่งหนึ่งเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆเนี่ยวิธีก็มีอยู่สองสายหรือว่าสองวิธีเล่นด้วยกันนะครับคือสายที่เน้นเปิดจอทิ้งเอาไว้เนี่ยครับอย่างผมเนี่ยเปิดจอทิ้งเอาไว้เลยแล้วก็ให้เกมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับลูกค้าก็จะเข้าเพราะว่าพนักงานเนี่ยผมจ้างทุกตำแหน่งแล้วก็คือรันได้โดยที่ผมแทบไม่ต้องคลิกอะไรเลยนะครับเปิดจอทิ้งไว้ สายนี้เนี่ยก็จะได้เงินเยอะหน่อยนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ผมได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนนะครับกับอีกสายหนึ่งคือเล่นสายออฟไลน์สายนี้เนี่ยจะได้น้อยหน่อยเนี่ยครับมันจะขึ้นอยู่ตรงเนี้ยนี่นี่เห็นไหมผลตอบแทนนะครับออฟไลน์อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเขียนบอกอยู่เนี่ยผลตอบแทนเท่าไหร่เท่าไหร่อยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับสายนี้เนี่ยจะได้น้อยหน่อยแต่ว่าชิลไม่เปลืองแบตไม่ร้อนนะครับสำหรับคนที่เล่นในมือถือนะแต่ก็แลกมากับการที่เราเนี่ยต้องเสียของในการอัพค่อนข้างเยอะนะครับพวกของที่เป็นในร้านค้าเนี่ยที่มันเขียนว่าพวกค่าออฟไลน์ต่างๆนะครับเนี่ยจำนวนเงินออฟไลน์ต่อนาทีอะไรอย่างนี้นะครับพวกนี้เนี่ยเราต้องซื้อหมดเลยนะครับเนี่ยมีกี่อย่างกี่อย่างต้องซื้อหมดเลยซึ่งสายนี้เนี่ยจะเหมาะกับพวกคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับหรือว่าอาจจะเล่นได้วันหนึ่งไม่เยอะต้องคอยปิดโทรศัพท์นะครับก็แนะนำให้เล่นเป็นสายนี้ก็ได้ก็จะเน้นไปทางด้านของพวกซื้อเนี่ยพวกของที่เขียนว่าเพิ่มจำนวนเงินออฟไลน์ต่อนาทีนะฮะอ่ะเราก็เรียนรู้ระบบหลักๆคร่าวๆประมาณนี้ก่อนสำหรับสายแนวการเล่นนะครับมาดูที่ระบบต่างๆของตัวเกมกันบ้างตั้งแต่เปิดเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับไม่รู้จะเริ่มเล่นยังไงหรือว่าเล่นอะไรก่อนดีนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะครับมาถึงให้ทำ quest ตรงนี้ครับนี่ที่เป็นรูปสมุดโน้ตสีฟ้านะครับปุ๊บคลิกเข้ามาในช่วงแรกเนี่ยก็ให้เราดูเลยนะครับว่าภารกิจเขาให้ทำอะไรแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้เงินในช่วงแรกมาเยอะมากๆนะสำหรับในช่วงแรกนะครับก็พอที่จะทำให้เราเนี่ยผ่านระดับเลื่อนขั้นในส่วนตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าไอ้เลื่อนขั้นตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับไปทีละอย่างก่อนเลยนะครับแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ทำตามภารกิจทำตาม quest ที่เขาแนะนำให้เรื่อยๆเลยก็จะได้พวกรางวัลพวกอะไรพวกนี้มาเป็นเงินในการอัพของนู่นนี่นั่นนะฮะมันจะทำให้เราผ่านด่านแล้วก็ได้เงินไวในช่วงแรกที่เรายังไม่สามารถดูโฆษณาได้นะครับไอโฆษณาเนี่ยมันดียังไงมันได้เพชรครับเนี่ยมันจะได้เพชรและเพชรเนี่ยสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้นะครับเพชรเนี่ยก็จะสามารถเอาไปใช้ในการซื้อพวกเงินได้ซื้อค่าพลังงานได้นะครับที่ไว้ใช้อัพนู่นอัพนี่นะฮะเราก็เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆก่อนแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ควรอัพให้เยอะๆเท่าที่เราจะอัพไหวนะครับในช่วงแรกก็คือนี่ครับพวกเก้าอี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีให้เราแค่หนึ่งโต๊ะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยโต๊ะ shabu หม้อไฟนะครับจะมีให้แค่หนึ่งโต๊ะแล้วเราค่อยๆซื้อมาทีละโต๊ะทีละโต๊ะตามขั้นที่เราเลื่อนได้นะครับในช่วงแรกไอ้พวกเนี่ยพวกเคาน์เตอร์พวกอะไรพวกนี้เนี่ยยังไม่ต้องไปสนใจมันมากพวกของตกแต่งต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งอ่าพวกเครื่องคิดเลขอะไรพวกนี้เนี่ยก็ซื้อแค่ตาม quest พอเพราะว่าการเช็คบิลอะไรพวกนี้เนี่ยเรายังใช้มือเราในการกดได้อยู่นะฮะให้เน้นไปที่พวกเก้าอี้เนี่ยเพราะว่าเก้าอี้เนี่ยเราคลิกมาดูนะเห็นไหมมันจะลดเวลาลูกค้าที่ใช้บริการลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ความแพงแล้วแต่ระดับที่เราทำการซื้อไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เราประหยัดเวลาต่อหนึ่งโต๊ะอย่างสมมุติลูกค้ากิน สิบนาทีนะครับอาจจะลดเหลือเก้านาทีอาจจะลดเหลือแปดนาทีอันนี้คือตัวอย่างนะครับเห็นไหมมันก็จะทำให้เราเนี่ยรับลูกค้าได้เยอะขึ้นแล้วก็ทำเงินได้มากขึ้นนะครับต่อหนึ่งรอบหรือว่าต่อในหนึ่งนาทีเนี่ยจากปกติอาจจะรับลูกค้าได้หนึ่งโต๊ะอาจจะเป็นสองโต๊ะเลยก็ได้นะครับก็แนะนำให้อัปเกรดพวกเก้าอี้พวกอะไรพวกนี้เนี่ยให้เยอะเท่าที่จะไหวนะครับในช่วงแรกๆส่วนไอ้พวกเนี่ยไอ้ที่เขียนว่าจำนวนเงินออฟไลน์ต่อนาทีอะไรพวกนี้เนี่ยนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้อัพสุดนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าอัพให้เท่าๆกันไปเลยนะครับจะน่าจะดีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องดูว่าเราเล่นเหมาะกับยังไงถ้าคนที่เวลาเยอะมีเวลานั่งจิ้มเยอะเนี่ยก็เน้นเป็นพวกเก้าอี้หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับที่เนี่ยลดเวลาลูกค้าใช้บริการแต่เก้าอี้เนี่ยมันสำคัญอยู่แล้ว แต่ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเปิดหน้าจอนะครับก็ค่อยอัพแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยยังไงก็ต้องอัพเก้าอี้นำครับ เพราะว่ามันช่วยทำให้เงินเนี่ยไวขึ้นเยอะมหาศาลมากๆไอ้พวกที่เขียนว่าค่าออฟไลน์เนี่ยเอาไว้ที่หลังเลยนะครับซื้อแค่เฉพาะตาม quest ที่มันมีให้ซื้อเท่านั้นพอถ้า quest ไม่ได้ให้ซื้อก็ไม่ต้องไปซื้อมันนะครับจะทำให้เราเนี่ยเอามาใช้ซื้อพวกพนักงานกับพวกโต๊ะเนี่ยพวกพนักงานก็ใช้เงินเหมือนกันเนี่ยจะทำให้เราใช้ซื้อพวกพนักงานได้เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยมานั่งคลิกเยอะขึ้นนะครับเราสามารถเอาพวกคนเช็คบิลแทนคนทำกับข้าวคนล้างจานโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดกดกดตลอดเวลานะครับจะทำให้เราสบายขึ้นอย่างเวลาเราทำงานหรือทำนู่นทำนี่เนี่ยเราสามารถเปิดจอปล่อยทิ้งเอาไว้ได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของการเลื่อนขั้นเนี่ยครับมาที่ซ้ายมือบน ปุ๊บที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยครับว่าการเลื่อนขั้นเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะครับการเลื่อนขั้นเนี่ยเราก็ดูหลักๆแค่สามอย่างตรงนี้เท่านั้นเนี่ยครับมันก็จะมีคะแนนสิ่งอำนวยความสะดวกอันนี้เนี่ยจะได้จากการซื้อของนะครับไอ้พวกของตกแต่งเก้าอี้นู่นนี่นั่นต่างๆที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ยแหละเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับกดปุ๊บเนี่ยครับเขาจะพาเรามาซื้อที่หน้าของนะห้องโถงนอกร้านนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้ก็เพิ่มเวลารอคิวอะไรพวกนี้ได้นะครับเห็นไหมเพิ่มอัตราความเร็วลูกค้าห้องครัวนู่นนี่นั่นเราสามารถซื้อได้หมดเลยเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าถ้าเกิดซื้ออันนี้เนี่ยเราจะได้คะแนนความสะดวกบวกเจ็ดสิบห้านะครับหรือว่าซื้ออันนี้อ่านี้ก็เจ็ดสิบห้าเหมือนกันก็จะประมาณนี้หรืออย่างเก้าอี้โอ้เก้าอี้ผมซื้อไปแล้วอ่ะอย่างซื้อเก้าอี้อันนี้เพิ่มความสะดวกหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะครับก็เน้นดูนะครับว่าถ้าเงินเราไม่เยอะเนี่ยเราก็เลือกซื้ออันที่มันราคาถูกแต่ว่าเพิ่มค่าความสะดวกสูงอะไรประมาณนี้นะครับส่วนอันต่อไปนะครับก็คือคะแนนบริการอันนี้เนี่ยเราจะได้จากการที่ซื้อพวกพนักงานเนี่ยแหละก็แนะนำนะครับแรกๆมันก็จะมีบอกเรานะครับว่าให้ซื้อตัวอะไรบ้างนะครับเราก็ซื้อตามที่เขากำหนดใน quest นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของเนี่ยครับป้าหลัวตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆในช่วงแรกคือล้างถ้วยล้างชามในร้านอาหารนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถปล่อยจอทิ้งเอาไว้ได้แบบชิลๆเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งคอยกดคลิกล้างจานเลยนะตรงนี้จะช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะมากๆนะครับส่วนอีกอันนึงคะแนนอาหารเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะได้จากการที่เราอัปเกรดอาหารก็คือพวกเมนูที่เราคิดค้นนั่นแหละเนี่ยพวกอาหารนะครับอัพดาวให้มันเนี่ยมันก็จะช่วยบวกในเรื่องของราคาด้วยทำให้ขายได้แพงขึ้นนะครับแล้วก็คะแนนอาหารก็จะเพิ่มขึ้นด้วยประมาณนี้ส่วนการคิดค้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงละกันนะครับว่าคิดค้นอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เราจะได้คะแนนอาหารนะครับก็คือการคิดค้นใหม่เนี่ยอ่ะมาถึงพอดีเลยนะครับเนี่ยครับก็จะคือพวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้เนี่ยแหละอ่ะเราลองคลิกดูนะครับปุ๊บผสมเนี่ยมันก็จะเป็นเมนูใหม่ขึ้นมาและไอ้พวกวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยที่เรามาใช้คิดค้นพวกเมนูวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราหาได้จากไหนนะครับก็หาได้จากนี่เลยครับแมวกวักที่อยู่ในร้านเราตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีเขียนอยู่ว่าจำนวนโต๊ะลูกค้าก็คือเรารับลูกค้าได้กี่โต๊ะนะครับพอครบตามที่เขากำหนดอย่างของผมเนี่ยครบสิบแปดโต๊ะหรือว่าลูกค้าเข้าครบสิบแปดโต๊ะเนี่ยก็จะสามารถกดรับได้แล้วก็กดรับเลยครับปุ๊บแต่ว่าแนะนำนะครับให้กดรับด้วยเพชรนะแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเพชรเรายังไม่เยอะเราไม่ต้องไปกดรับแบบสองเท่าก็ได้นะครับกดรับแบบปกติอันล่างเนี่ยแต่ถ้าพอหลังจากดีบุกไปแล้วเนี่ยที่สามารถดูโฆษณาเราได้รับเพชรฟรีแล้วเนี่ยเราค่อยมากดรับแบบสองเท่านะครับจะทำให้เราเนี่ยได้เมนูใหม่ไวขึ้นแล้วก็สามารถเพิ่มคะแนนอาหารตรงนี้ได้ไวขึ้นด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับพอเรามาถึงช่วงดีบุกนะครับดีบุกเนี่ยมันจะอยู่นี่ประมาณนี้ขั้นนี้นะครับสถานะระดับดาว มันจะสามารถดูโฆษณาได้นะครับตรงนี้แหละที่จะทำให้เราเนี่ยรวยไวขึ้นนะครับแบบมหาศาลมากๆเพราะสามารถซื้อพวกพลังงานสะสมได้ซื้อเงินได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับไอ้ช่วงนี้เนี่ยแนะนำว่าเรามีเงินเนี่ยที่เป็นเงินสดตรงเนี้ยมากเท่าไหร่นะครับให้ซื้อพวกเก้าอี้ให้หมดเลยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้รับลูกค้าได้ไวขึ้นแล้วก็มากขึ้นแล้วก็เงินไวขึ้นด้วยแล้วเวลาที่เหลือนะครับระหว่างรอเงินเพิ่มจากการขายเนี่ยก็ให้เรามานั่งคลิกดูโฆษณาเนี่ยครับกดรับโฆษณาปุ๊บดูครั้งนึงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงหนึ่งนาทีตีเฉลี่ยไว้แล้วก็ประมาณสักหนึ่งนาทีครึ่งต่อโฆษณาหนึ่งนะครับประมาณนี้จะได้อยู่ที่สิบเพชร วันหนึ่งเนี่ยได้เยอะมากๆหลักหลายร้อยนะครับเนี่ยของผมก็เก็บแป๊บเดียวเองแปดร้อยเพชรแล้วนะก่อนหน้านี้ก็ใช้ไปอีกประมาณเกือบๆ หนึ่งพัน เพชรแล้วนะครับก็ถือว่าใช้เก็บง่ายมากๆนะพนักงานจำเป็นนะครับมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าปุ๊บหลังจากที่ผ่านดีบุกไปแล้วพอเริ่มมีเงินแล้วนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะมี quest มันจะบังคับให้ซื้ออยู่แล้วก็คือพวกพนักงานรับออเดอร์นะครับแล้วก็พนักงานเก็บกวาดนู่นนี่นั่นพนักงานแคชเชียร์พนักงานเตรียมอาหารพ่อครัวรับแขกอะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้วแต่ที่ไม่มีคือเนี่ยครับป้าหลัวเนี่ยแนะนำให้ซื้อเลยนะล้างถ้วยล้างชามในร้านอาหารเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเก็บกวาดห้องส่วนตัวนะครับน้องหลิวอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยนะ เป็นพวกรับออเดอร์พวกเด็กเสิร์ฟพวกอะไรพวกนี้นะครับในห้องส่วนตัวห้องส่วนตัวคืออะไรอันนี้เนี่ยมันคือห้องโถงร้านปกติของเรานะครับเนี่ยเราคลิกเข้ามาคำว่าห้องโถงปุ๊บ มันจะมีห้องครัวเนี่ยครับอันนี้คือห้องครัวก็ปกตินะครับห้องโถงการแสดงอันนี้ยังไม่ปลดนะครับแล้วก็นอกร้านนอกร้านก็ปกติเนี่ยครับมันจะมีห้องส่วนตัวห้องส่วนตัวก็จะเป็นใหญ่หน่อยก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างแพงหน่อยต่อการเข้าหนึ่งโต๊ะนะครับมากันแบบเป็นครอบครัวเป็นวงตระกูลนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้บ่อยบริการแยกนะครับเราก็ซื้อน้องหลัวมานะครับ กับ พนักงานล้างจานนะก็จะค่อนข้างโอเคหน่อยในช่วงแรกทำให้เราเนี่ยปล่อยจอได้เลยนะครับส่วนไอ้ช่วงที่ก่อนที่จะถึงระดับดีบุกอ่ะที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยที่แบบมีแค่โต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะอะไรอย่างนี้นะพนักงานก็ยังไม่ได้มีครบนะที่ต้องคอยนั่งคลิกตลอดเนี่ยช่วงแรกก่อนจะถึงดีบุกที่ยังไม่ได้เพชรหรือดูโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับให้เล่นในส่วนของคลังรอเนี่ยมาดูตรงข้างล่างนะครับร้านเนี่ยก็คือร้านของเราเนี่ยแหละปกติให้ซื้อนู่นซื้อนี่นะครับนี่แล้วก็จะมีในส่วนของคลังคลิกเข้ามาปุ๊บ คลังตรงนี้เนี่ยมันจะมีเปรี้ยวหวานขมเผ็ดเค็มใช่ไหมครับมีอยู่ห้ารสชาติเนี่ยมันจะใช้ในส่วนของตรงนี้ครับนี่เนี่ยพอเราผสมถึงขั้นห้านะครับเราจะได้ส่วนผสมตรงนี้มาที่เป็นห้าขวดพวกนี้เนี่ยและเราสามารถเอาไปทำเป็นน้ำซุปได้นะครับจะเป็นเหมือนการคิดค้นวัตถุดิบเลยเนี่ยเหมือนไอ้ตรงนี้เลยแต่ว่านี้เนี่ยจะเป็นคิดค้นน้ำซุปอันนี้ก็จะทำให้เราได้คะแนนเหมือนกันนะครับโดยหลักๆวิธีง่ายๆเลยก็คือเนี่ยสมมุติเราอยากได้เพชรระดับห้านะครับสมมุติเราอยากได้เผ็ดระดับห้านะครับเราก็คลิกเลยปุ๊บอ่ะเอาเค็มก็ได้เผ็ดมันรอเวลา cooldown นะเนี่ยเราเอาเค็มก็ได้คลิกคลิกมาปุ๊บแล้วก็เอาขั้นหนึ่งผสมขั้นหนึ่งนะครับปุ๊บ ขั้นสองผสมขั้นสองพอได้ขั้นสามก็ผสมขั้นสามไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ก็เป็นระดับสี่แล้วนะครับคลิกให้ถึงเลเวลห้าอ่ะเดี๋ยวผมดูดิว่าผมจะพอถึงเลเวลห้าหรือเปล่านะครับซื้อเค็มเพิ่มอ่ะผมยอมใช้เพชรให้เลยละกันนะครับเนี่ยจริงๆมีเพชรเยอะมันก็จะดีอย่างเงี้ยแหละมันประหยัดเวลานะครับปึ๊บนี่แล้วก็เป็นขั้นห้านะครับแล้วก็เอาขั้นห้าผสมกับขั้นห้าเนี่ยครับดูนะเอาขั้นห้าผสมกับขั้นห้านะครับปึ๊บเห็นไหมเราก็จะได้มาแล้วอีกหนึ่งขวดนะครับก็จะเป็นขวดรสชาติเค็มพอครบแล้วเนี่ยก็กดคิดค้นนะครับเหมือนไอตัววัตถุดิบเลยแล้วก็พวกเนี่ยใบ clover พวกอะไรพวกนี้นะครับที่ได้มาฟรีเนี่ยก็จะสามารถเอาไปใช้ในการเนี่ยครับแลกเปลี่ยนนะครับพวกวัตถุดิบปลาเดี๋ยวพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังอย่างพวกสมุดอะไรพวกนี้เนี่ยก็ใช้อัปเกรดพวกพนักงานได้นะครับเดี๋ยวนี้จะมาอธิบายแยกให้ทีหลังละกันเดี๋ยวจะค่อนข้างยาวเกินไปนะฮะแล้วก็จะมีพวกปลาพวกเนี่ยครับปุ๊บคลิกเข้ามาพวกนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้พวกเพชรได้พวกวัตถุดิบพวกอะไรต่างๆด้วยนะครับก็แนะนำให้เก็บไว้นะแล้วปลาหาได้จากไหนเนี่ยครับมันจะมีพนักงานที่ขึ้นเป็นรูปปลาบนหัวเนี่ย แล้วก็ double click นะครับอย่างคุณป้าหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะสุ่ม drop มาให้เรานะครับพวกปลาพวก iPhone พวกมือถือพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสุ่ม drop มาให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมเก็บไว้นะฮะแล้วก็พยายามดูแมวกวักไว้ตลอดด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะเราจะได้สามารถรับได้ตลอดนะครับเนี่ย รับพวกวัตถุดิบพวกอะไรพวกเนี้ยไว้ตลอดไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเหมือนผมเนี่ยที่ต้องคอยมานั่งรอเวลาคะแนนอาหารนะฮะหลักๆก็ไม่มีอะไรนะครับคลังไปแล้วร้านค้าไปแล้วแล้วก็มาในส่วนของเมนูที่ผมให้ดูตอนแรกไปแล้วนะครับในส่วนของพวกนี้เราก็คลิกดูได้เนี่ยพวกน้ำซุปนะครับเราก็จะมีบอกประวัติยอดขายอันไหนขายดีนะครับหม้อไฟเผ็ดร้อนก็อัพเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับในช่วงแรกที่ยังไม่ค่อยมีเงินนะฮะก็อัพพวกเมนูที่ขายดีก่อนหรือไม่ก็พวกราคาแพงๆนะครับคิดค้นอ่านี่ก็พูดไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ หวยตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้สุ่มฟรีวันละหนึ่งครั้งนะครับไอ้แต้มเนี่ยเราก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้เนี่ยพวกอาจารย์ฟางพ่อครัวระดับ ห้องโถงนะครับที่ถูกเรียกใช้ช่วยนักเต้นลึกลับชุดทำงานลึกลับอะไรพวกนี้ก็จะเป็นของแรหน่อยนะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเทคนิคอะไรมาแนะนำนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับวิธีเล่นคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนี่ยแหละไม่มีอะไรมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ